สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆค่ะ คือการสื่อสารที่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นสิ่งที่ร่างกายเราแสดงออกมา หรือที่เรียกว่าภาษากายนะคะ บางทีเราก็ส่งสัญญาณพวกนี้ออกไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ได้มาจากการกลั่นกรองข้อมูลเชิงลึก จากแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับการอ่านคนโดยเฉพาะเลยค่ะ ซึ่งก็จะเน้นเรื่องการสังเกต แล้วก็การตีความสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองมาทำความเข้าใจสัญญาณที่มันซ่อนอยู่พวกนี้ดูนะคะ เพื่อที่เราอาจจะพออ่านได้ว่า เอ๊ะ คนอื่นเขากำลังรู้สึกหรือว่าคิดอะไรอยู่จริง ๆ กันแน่ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ เคยรู้สึกไหมคะว่าเวลาเราคุยกับใครบางคนเนี่ย เราสัมผัสได้ว่า เอ๊ะ มันมีบางอย่างที่เขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆ หรือแค่เห็นท่าทางบางอย่างแวบเดียว ก็อาจจะตัดสินไปแล้วว่า คนนี้น่าจะเป็นคนแบบไหน ความรู้สึกพวกนี้มันมาจากไหนกัน แล้วทำไมบางทีภาษากายมันถึงดูน่าเชื่อถือกว่าคำพูดอีกล่ะคะ
ครับ ซึ่งมันต่างจากคำพูดที่เราแบบว่าเราคิดเรากลั่นกรองออกมาก่อน การที่เราเรียนรู้ที่จะอ่านภาษานี้ได้เนี่ย มันก็เหมือนเราได้กุญแจดอกหนึ่งเลยนะครับ ที่จะไขเข้าไปสู่ความรู้สึกที่แท้จริง ที่บางทีคำพูดก็ไม่ได้บอกเราทั้งหมดนะครับ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ งั้นเราลองไปดูภาพแรกที่แหล่งข้อมูลเขาชวนให้เราสังเกตกันดีกว่าค่ะ เขาพาเราไปที่สนามบินค่ะ เป็นที่ที่แบบอารมณ์มันหลากหลายมากๆ ปนเปกันไปหมดเลยนะคะ เหมือนเป็นห้องทดลองขนาดใหญ่ให้เราได้ฝึกสังเกตภาษากายกันเลย ในแหล่งข้อมูลเขามีตัวอย่างหนึ่งค่ะ เป็นผู้หญิงที่ดูประหม่ามากๆเลยกำลังรอขึ้นเครื่องอยู่ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่าเธอกำลังใช้มือข้างหนึ่งเหมือนหยิกหรือนวดเบาๆ ที่เนื้อของมืออีกข้างหนึ่งอยู่ การกระทำแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
อ๋อครับ ท่าทางแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นท่าทางปลอบโยนตัวเอง หรือ self-soothing gesture นะครับ มันเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะครับ คล้ายๆ กับเวลาเราลูบแขนตัวเองเบาๆ หรืออย่างในเคสนี้คือการหยิกเบาๆที่มือ มันเป็นวิธีที่ร่างกายพยายามจะลดความกังวลหรือความเครียดลง เหมือนกำลังบอกตัวเองเบาๆว่า เออ ไม่เป็นไรนะ อะไรแบบนี้ เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเลยครับว่า ภายใต้ท่าทีภายนอกที่อาจจะดูนิ่งๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วข้างในเธอกำลังรู้สึกไม่มั่นคงหรือว่ากังวลอยู่ครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่ดูตรงข้ามกันเลยนะคะ เป็นผู้ชายที่นั่งตัวตรงเป๊ะเลยค่ะ ดูแข็งทื่อมากๆ ข้อเท้าก็ล็อกติดกันแน่นเลย มือสองข้างก็กำเข้าหากัน ทั้งๆที่หน้าตาเขาดูเรียบเฉยมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ ของการที่ร่างกายมันเหมือนตะโกนความรู้สึกออกมา แม้ว่าใบหน้าจะพยายามเก็บอาการไว้นะครับ ท่าทางเกร็งๆ การล็อกข้อเท้า การกำมือแน่น ๆ ทั้งหมดนี้มันบอกถึงความตึงเครียด ความกังวล หรือความรู้สึกไม่สบายใจมากๆเลยครับ อาจจะกำลังรอฟังข่าวสำคัญ หรือกำลังเจอสถานการณ์ที่กดดันมากๆอยู่ก็ได้นะครับ คือสัญญาณพวกนี้มันรั่วออกมาได้ง่ายกว่าสีหน้า หรือว่าคำพูดที่เรายังพอควบคุมได้มากกว่านะครับ
พอพูดถึงการสังเกตในสนามบินแล้วเนี่ยยังมีอีกชุดตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือเรื่องคนคุยโทรศัพท์ 3 แบบ ที่ท่าทางต่างกันมากเลย มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะ
ครับ อันนี้น่าสนใจมากครับ ในแหล่งข้อมูลเล่าถึงคน 3 คนที่คุยโทรศัพท์ แต่ลักษณะท่าทางต่างกันชัดเจนเลย ซึ่งมันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ แล้วก็เนื้อหาการคุยได้ดีมากๆเลยครับ คนแรกนะครับ ยืนตัวตรงเลย ติดกระดุมสูทเรียบร้อย
อืม ค่ะ
ท่าทางแสดงความเคารพ ให้เกียรติคู่สนทนาเต็มที่เลย เหมือนกับว่าคนปลายสายมายืนอยู่ตรงหน้าจริง ๆ ท่าทางแบบนี้ก็บ่งบอกได้ว่า น่าจะคุยเรื่องงาน หรือคุยกับคนสำคัญ เช่น ลูกค้า หรืออาจจะเป็นหัวหน้างานครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่สองท่าทางจะสบายๆครับ ยืนพิงนิดหน่อย ตัวอาจจะงองอๆหน่อย มองพื้นบ้าง พยักหน้าไปด้วย
ดูผ่อนคลายนะคะ
ใช่ครับ ดูผ่อนคลายมาก แสดงถึงความคุ้นเคยกับคู่สนทนา อาจจะเป็นเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัว และเนื้อหาการคุยก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก อาจจะแบบเรื่อยๆ หรือบางทีอาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยด้วยซ้ำไปครับ
อ๋อ ค่ะ
และคนที่ 3 อันนี้น่าสนใจครับ เขายืนหันข้าง เหมือนพยายามสร้างพื้นที่ส่วนตัวนิดหนึ่ง ไหล่จะห่อเล็กน้อย แล้วก็ถือโทรศัพท์อย่างระมัดระวังทนุถนอมมากๆ
อืม
ท่าทางแบบนี้มักจะเกี่ยวกับการคุยเรื่องที่เป็นส่วนตัวมากๆ หรือเรื่องที่มันมีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะๆ มีความเป็นไปได้สูงครับว่ากำลังคุยกับคนรัก หรือคุยเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมากๆ
โหแค่ท่าทางตอนคุยโทรศัพท์นี่ก็บอกอะไรได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ แสดงว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ ก็คือ การเปลี่ยนจากการแค่มองผ่านๆ ไปเป็นการสังเกตอย่างตั้งใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นี่เองนะคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือการฝึกฝนที่จะเห็นในสิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะมองข้ามไป มันเหมือนกับการเปิดประตูไปสู่ข้อมูลอีกชั้นหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยเข้าถึงมาก่อนเลยครับ
โอเคค่ะ พอเราเริ่มหัดสังเกตแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังมาก ๆ เลยที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำเหมือนเป็นกฎทองเลยคืออะไรคะ เหมือนกับว่าการด่วนสรุปจากท่าทางเดียวเนี่ยจะเป็นข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยมาก ๆ เลย
ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นข้อควรระวังอันดับแรกๆเลยครับ กฎทองที่สำคัญมากๆก็คือ ห้ามตีความจากท่าทางเพียงอย่างเดียวเด็ดขาด เราต้องมองหาชุดของท่าทาง หรือที่เขาเรียกว่า gesture cluster นะครับ ต้องดูเป็นชุดเสมอ
ชุดของท่าทางหมายความว่ายังไงคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะ
ได้ครับ ลองนึกภาพตามเหมือนการอ่านหนังสือนะครับ
ค่ะ
เราไม่สามารถเข้าใจประโยคได้จากการอ่านคำศัพท์แค่คำเดียวโดดๆถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ภาษากายก็เหมือนกันเลยครับท่าทางเดียวอย่างเช่นการเกาจมูก มันอาจจะหมายถึงเขากำลังโกหกก็ได้ หรือจริง ๆ อาจจะแค่คันจมูกเฉยๆก็ได้ เราต้องดูท่าทางอื่น ๆ ที่มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน หรือตามมาติดๆกันเพื่อประกอบการตีความครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องมองหาก็คือ ความสอดคล้องกันหรือ congruence ของสัญญาณต่างๆ ที่ร่างกายส่งออกมา ตัวอย่างเช่นเซลส์แมนที่ดูกระตือรือร้อนมากๆเลยนะครับ เขานั่งเกือบจะชิดขอบเก้าอี้เลย เท้าก็เตรียมพร้อมจะลุก ตัวโน้มมาข้างหน้าเล็กน้อย ตาเป็นประกาย มีรอยยิ้ม
อือหือ เห็นภาพเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย มันบ่งบอกถึงความพร้อม ความตื่นเต้นอย่างแท้จริง
แล้วถ้าเกิดสัญญาณมันไม่สอดคล้องกันล่ะคะ อันนี้น่าสนใจเลยเพราะมันเหมือนมีความขัดแย้งกันอยู่ในตัว
นั่นแหละครับคือจุดที่น่าสนใจที่สุด ความไม่สอดคล้องกันหรือ incongruence เนี่ยเป็นสัญญาณเตือนชั้นดีเลยครับว่าอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ตรงไปตรงมา ลองนึกถึงคนหัวเราะแห้งๆดูนะครับ ปากอาจจะยิ้มหรือหัวเราะอยู่ แต่ถ้าสังเกตดีๆ แววตาอาจจะดูเศร้า หรือร่างกายส่วนอื่นดูเกร็งๆ ไม่ผ่อนคลาย หรืออาจจะขยับตัวไปมาเหมือนอึดอัด
อ๋อ ค่ะ
นี่คือความขัดแย้งชัดๆ เลยครับ ร่างกายส่วนหนึ่งบอกว่าสนุก แต่อีกส่วนหนึ่งบอกว่าไม่สบายใจ หรือประหม่า หรือบางทีอาจจะกลัวด้วยซ้ำไป
มีตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ในแหล่งข้อมูลด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับนักการเมืองที่พูดอย่างหนึ่งแต่ท่าทางกลับเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย
ใช่ครับ ตัวอย่างคลาสสิกเลยครับ นักการเมืองที่ประกาศบนเวทีเสียงดังฟังชัดว่า ผมพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นครับ แต่ขณะที่พูดเนี่ยกลับกำหมัดแน่น หรือชี้นิ้วไปข้างหน้า
โอ้โห
คำพูดน่ะแสดงความเปิดรับเต็มที่เลย แต่ภาษากายกลับแสดงความก้าวร้าว การคุกคามหรือการปิดกั้นอย่างชัดเจน ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ แหล่งข้อมูลแนะนำเลยว่า ให้เราให้น้ำหนักกับภาษากายมากกว่าคำพูดนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากกว่า แล้วก็มักจะสะท้อนความรู้สึกที่แท้จริงจากจิตใต้สำนึก ได้ดีกว่าคำพูดที่เราปรุงแต่งได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการอ่านเป็นชุด แล้วก็มองหาความสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องกันนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ทีนี้พอเรามีหลักการแล้ว มีท่าทางกลุ่มไหนที่พบบ่อยๆ แล้วก็ค่อนข้างจะตีความได้ชัดเจนบ้างไหมคะ ที่แหล่งข้อมูลแนะนำให้เรารู้จักไว้เป็นพื้นฐานเลย
มีครับ กลุ่มท่าทางที่ชัดเจนแล้วก็เป็นพื้นฐานมาก ๆ เลยนะครับ คือกลุ่มที่แสดงถึงความเปิดรับ openness กับอีกกลุ่มที่แสดงการป้องกันตัว defensiveness ซึ่งเป็นเหมือนขั้วตรงข้ามกันเลยครับ
เราเริ่มที่ฝั่งเปิดรับก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้เหมือนเป็นสัญญาณไฟเขียวในการสื่อสารเลยใช่ไหมคะ มีท่าทางอะไรบ้างคะที่บ่งบอกว่าคนคนนั้นกำลังเปิดใจอยู่
ถูกต้องครับ ท่าทางเปิดรับเนี่ยมักจะสื่อถึงความรู้สึกสบายใจ
ผ่อนคลาย แล้วก็พร้อมที่จะมีปฏิสัมพันธ์ด้วย สัญญาณที่ชัดๆเลยก็เช่น การปลดกระดุมเสื้อนอกหรือเสื้อสูทครับ อันนี้เป็นสัญญาณของการลดเกราะป้องกันตัวเองลง
อ๋อค่ะ การแบมือออกเวลาพูดนี่ก็ใช่ด้วยไหมคะ เหมือนเป็นการแสดงความจริงใจ
ใช่ครับ การใช้ฝ่ามือที่เปิดเผยหรือ Open Palm เนี่ย มักจะเชื่อมโยงกับความซื่อสัตย์ ความเปิดเผย เหมือนไม่มีอะไรซ่อนเร้น และที่สำคัญมากๆเลยคือ การไม่กอดอกหรือไม่ไขว่ห้างครับ
อืม
การที่แขนขาอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายไม่ไขว้กันเนี่ย เป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยครับของการเปิดรับ แล้วก็ไม่ปิดกั้น
นึกภาพตามแล้วรู้สึกดีเลยค่ะ สมมุติว่าเราเดินเข้าห้องประชุมไปเจอหัวหน้า แล้วท่านเอนหลังพิงเก้าอี้สบายๆ ปลดกระดุมสูท ยิ้มให้ แล้วก็กางแขนเล็กน้อยวางบนที่เท้าแขน แค่นี้ก็รู้สึกแล้วว่าบรรยากาศมันผ่อนคลายพร้อมที่จะคุยกันแล้ว
ถูกต้องครับ ท่าทางเหล่านี้มันสื่อสารโดยตรงเลยว่า ฉันไม่มีอะไรต้องป้องกันนะ ฉันพร้อมรับฟัง มันเป็นการลดกำแพงทั้งทางกายภาพและก็ทางจิตใจลง ทำให้การสื่อสารมันลื่นไหลได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ทีนี้มาดูด้านตรงข้ามกันบ้างค่ะ พวกท่าทางป้องกันตัวหรือ Defensiveness อันนี้คงเป็นสัญญาณที่เราต้องระวังแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้คือสัญญาณไฟเหลืองหรืออาจจะแดงเลยก็ได้นะครับ มันบ่งบอกว่ามีกำแพงบางอย่างถูกสร้างขึ้นมาแล้ว ท่าที่คลาสสิกที่สุดและก็ทุกคนน่าจะรู้จักดี ก็คือการกอดอก หรือ arm crossing นี่แหละครับ
ท่านี้มันสื่อความหมายอะไรได้บ้างคะ นอกจากว่าเอ๊ะเขากำลังหนาวอยู่หรือเปล่า
<laughs> ครับ ถ้าไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ที่เย็นจัดจริง ๆ นะครับ การกอดอกเนี่ยมักจะเป็นการสร้างเกราะป้องกันทางจิตใจที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ มันอาจจะหมายถึง ฉันไม่เห็นด้วยนะ ฉันไม่เชื่อ ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือฉันกำลังปิดกั้นตัวเองจากสิ่งที่คุณพูดอยู่ นอกจากนี้ก็ยังมีการไขว่ห้าง leg crossing ซึ่งก็เป็นการสร้างเกราะป้องกันส่วนล่าง หรือการกำหมัด clench fist ที่อาจจะแสดงถึงการต่อต้าน ความขัดแย้ง หรือความโกรธที่เก็บกดเอาไว้นะครับ
ในแหล่งข้อมูลมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งในงานสัมมนาที่ท่าทางของเขาส่งผลต่อความรู้สึกของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างร่างกายกับจิตใจได้ดีมากๆเลยครับ ชายคนนี้กำลังฟังการวิจารณ์ที่เขาไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ เขารู้สึกต่อต้านอยู่ลึกๆนะครับ แต่ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองนั่งกอดอกแน่นมาตลอดเลย
อืม
แต่พอเขาลองฝืนใจตัวเองนิดหนึ่ง ลองคลายแขนออกวางสบายๆบนตักดู
ค่ะ
เขาก็ประหลาดใจมากครับที่พบว่า เออ ตัวเองใจเย็นลง แล้วก็เปิดใจรับฟังมุมมองของอีกฝ่ายได้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
โอ้โห แสดงว่าภาษากายเนี่ยไม่ใช่แค่สะท้อนความรู้สึกออกมานะคะ แต่ยังส่งผลย้อนกลับไปที่ความรู้สึกของเราได้ด้วย
ถูกต้องครับ มันเป็น two way street เลยครับ เรื่องนี้มีประโยชน์ในการนำไปใช้มาก ๆ เลยนะครับ สมมุติว่าเรากำลังนำเสนออะไรบางอย่างอยู่ แล้วเราสังเกตเห็นว่าลูกค้าหรือผู้ฟังเริ่มกอดอกขึ้นมา
นั่นเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนเลยครับว่า เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างแล้ว อย่าเพิ่งดันทุรังพูดต่อไปในแนวทางเดิมๆครับ
แล้วเราควรจะทำยังไงดีคะในสถานการณ์แบบนั้น
อาจจะลองหยุดพูดแป๊บหนึ่งแล้วลองเปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นดูครับ เช่น ลองถามคำถามปลายเปิดเพื่อให้เขามีส่วนร่วมมากขึ้น หรืออาจจะลองยื่นเอกสาร แผ่นพับหรือตัวอย่างสินค้าให้เขาถือดู เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถของเขา การทำลายเกราะทางกายภาพนั้นลงได้เนี่ยอาจจะช่วยเปิดใจเขาให้รับฟังเรามากขึ้นได้นะครับ การสังเกตแล้วก็ตอบสนองต่อสัญญาณเหล่านี้อย่างทันท่วงทีเนี่ยคือทักษะสำคัญเลยครับ ที่จะช่วยให้การสื่อสารของเราประสบความสำเร็จได้
วันนี้ได้เรียนรู้เทคนิคแล้วก็มุมมองที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับการอ่านภาษากายเยอะเลยค่ะ ถ้าจะให้สรุปเป็นแก่นสำคัญที่เราได้จากการสำรวจแหล่งข้อมูลครั้งนี้มีอะไรบ้างคะ
ผมคิดว่ามี 2 ประเด็นหลักๆ เลยนะครับ ที่สำคัญมากๆครับ ข้อแรกก็คือการตระหนักว่าภาษากายมักจะซื่อสัตย์กว่าคำพูดนะครับ เพราะมันมาจากส่วนลึกแล้วก็ควบคุมได้ยากกว่า ดังนั้นการเริ่มต้นสังเกตอย่างจริงจังเนี่ยคือสิ่งแรกที่ต้องทำเลยครับ
ค่ะ
และข้อที่ 2 ก็คืออย่าด่วนสรุปจากสัญญาณเดียวเด็ดขาด ต้องมองหาชุดของท่าทางหรือ gesture clusters แล้วก็พิจารณาความสอดคล้องกันหรือ congruence ระหว่างท่าทางต่างๆ กับบริบทและก็คำพูดประกอบกันเสมอครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ เป็นหลักการที่นำไปปรับใช้ได้จริงเลยนะคะ
ครับ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดอีกนิดหน่อยครับว่า ในขณะที่เราพยายามฝึกฝนการอ่านภาษากายของคนอื่นอยู่นั้นเนี่ย เราเคยย้อนกลับมาสังเกตภาษากายของตัวเราเองบ้างไหมครับ การที่เราตระหนักรู้ว่าร่างกายของเรากำลังสื่อสารอะไรออกไป ในขณะที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบอย่างมากเลยนะครับ ต่อความสัมพันธ์แล้วก็การสื่อสารของเรา การเข้าใจตัวเองในมิตินี้อาจจะเป็นอีกกุญแจสำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามเลยก็ได้นะครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเองจริง ๆ ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการพูดคุยที่เจาะลึกแล้วก็ให้แง่คิดดีๆ มากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ